สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ เปิดวาร์ปพระพาย รมิดา สาวที่ตกเป็นข่าวควงเวียเช่ารถ เปิดวาร์ปพระพาย รมิดา ดีกรีเก่ง สวยแซ่บไม่ธรรมดา จากกรณีเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุข้อความว่า พี่บอยวันบันเทิงออกมา confirm ว่า เวียเบลล่าเลิก ว่าเขินจังบู้อีกคน move on แล้ว แต่ไม่บอกว่าใคร งั้นเต็นท์เช่ารถที่ confirm ว่า เห็นเวียเบลล่ามาเช่ารถด้วยกันก็โป๊ะสิ เอ้า สรุปพี่เวียไปกับใคร วงในก็ได้ออกมาการันตีว่างานนี้มีช็อก เพราะตอนนี้สถานะของเวียเบลล่าเหลือคำว่าพี่น้องเท่านั้น ทั้งคู่ได้ลดสถานะความสัมพันธ์จากแฟน มาเป็นพี่น้องได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่วงในไม่ได้ระบุระยะเวลาว่าวันไหนอย่างไร ด้านชาวเน็ตก็เข้ามาแก้แทน อย่าเพิ่งไปคาดเดาอะไรมาก รอฟังทั้งสองคนมาพูดก่อน บอกเม้นอะไรดูเงินในกระเป๋าด้วย และซัดแหมบางทีผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นสาวพระพาย รมิดานางเอกช่อง7ที่ร่วมงานกับพี่เวียในละครเรื่องใหม่เรื่องกรงน้ำผึ้งที่กำลังถ่ายทำอยู่ และไปเช่ารถมาเข้าฉากอะไรแบบนี้ก็ได้ อย่างไรก็ตามเพื่อความชัวร์ที่สุด ก็คงต้องย้ำคำเดิม รอทั้งคู่ออกมาพูดความจริงกันอีกครั้งครับ พระพาย รมิดาธีรพัฒน์เกิดวันที่ 6 เมษายน พศ 2540 นักแสดงหญิงชาวไทยสังกัดช่อง7สี SD เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากทีมงานเด็กดี ได้ไปทำกิจกรรมแนะนำการสอบแอดมิชชั่นที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้ชักชวนมาถ่ายคอลัมน์เด็กดีไอดอลหลังจากนั้นพระพายก็มีโอกาสเข้ามารับงานแสดงมิวสิกวิดีโอและได้เข้ามาเป็นนักแสดงที่ช่อง7สี และเริ่มต้นด้วยจากการเป็นผู้ประกาศแจ้งเข้ารายการในปีพศ 2560 ได้โอกาสประเดิมละครเรื่องแรกกับละครช่วงเย็นเรื่องเกิดเป็นกา รับบทเป็นกระแต ต่อมาได้เป็นที่รู้จักกับละครเรื่องดอกหญ้าในพายุในบทดุสิตา และก้าวเข้ามาเป็นนางเอกละครหลังข่าวเต็มตัวกับละครเรื่องสวยซ่อนคม พระพาย รมิดาธีรพัฒน์จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ การศึกษาระดับปริญญาตรีจากภาคภาษาอังกฤษ วิทยาลัยนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากแบ่งปันสาระ .com และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ